ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง PURIFILM Channel ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีคำคมธรรมะ ข้อคิดดีๆที่เป็นแสงธรรมนำชีวิตมาฝากครับ พุทธศาสนานั้นอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน ซึมซับเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้ดำเนินชีวิตไปได้อย่างผาสุก รวมไปถึงเชื่อมั่นในคำสอนต่างๆของพระอาจารย์ที่เป็นที่เคารพของพวกเราชาวพุทธด้วย คำคมธรรมะข้อคิดดีๆที่เป็นแสงธรรมนำชีวิตของพระอาจารย์แต่ละท่านที่เป็นเครื่องเตือนใจจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ การแก้กรรมที่ถูกต้องในความหมายของพระพุทธองค์ คือการตั้งมั่นว่าจะไม่ทำสิ่งนั้นอีกต่อไป จากพระอาจารย์ชยสาโรครับ หูเราก็มีสองหู ปากก็มีปากเดียว แสดงว่าเราต้องฟังให้มาก ต้องพูดให้น้อย จากท่านพ่อเฟื่อง โชติโกครับ สิ่งใดเดือดร้อนเขา สบายใจเราอย่าทำ สิ่งใดเดือดร้อนเรา สบายเขาอย่าทำ สิ่งใดเดือดร้อนเรา เดือดร้อนเขา อย่าทำ สิ่งใดไม่เดือดร้อนเขา ไม่เดือดร้อนเรา จงคิดและจงทำเถิด จากพุทธดำรัสครับ ธรรมสำหรับคนชั่วนั้นไม่มีความหมายใดๆ เหมือนเทน้ำใส่หลังหมา มันสลัดออกเกลี้ยง ไม่มีเหลือ จากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับ คนที่สามารถห้ามตัวเองได้ทุกครั้งที่จิตใจกำลังใฝ่ต่ำ คือคนที่โชคดีที่สุดในโลก จากท่านววชิระเมธีครับ เราทำบุญกับใครให้ลืม ใครทำบุญกับเราให้จำ จากหลวงพ่อสนองกตปุญโญครับ ถ้าคนไม่ดีถึงแม้มีของดีก็คุ้มครองไม่ได้ ของดีดีอยู่ที่ของ คนดีดีอยู่ที่คน จากหลวงพ่อสำเนียงครับ ความชั่วไม่ใช่ของธรรมดาที่เกิดขึ้นในตนเอง เพราะเราต้องทำมันถึงจะชั่ว ถ้าไม่ทำมันก็ไม่เกิด นี่จึงเป็นสิ่งที่ผิดธรรมชาติ จากท่านพ่อลีธรรมทโรครับ ทำบุญกับพระที่ไหนก็ต้องไม่ลืมพระที่บ้าน พ่อแม่เรานี่แหละ อย่ามองข้ามท่านไป จากหลวงปู่ดูพรหมปัญโยครับ ไปเดือดร้อนอะไรกับคนนินทา ใครนินทาเราไม่ได้ยินไม่ใส่ใจก็สบาย คนนินทานั้นเป็นยาชูกำลังที่จะเตือนตัวเอง เขาติดีกว่าเขาชมจะได้รู้ตัว ถ้าเราเป็นอย่างนั้นจะได้ปรับปรุง เราจะไปโกรธเขาทำไม ถ้าไปโกรธเขาก็เรียกว่าเราแพ้ตัวเอง จากหลวงปู่ท่อนญาณทโรครับ อยู่ด้วยกันอย่าอวดดี ถ้าความดีมีอยู่จริง มันจะอวดตัวมันเอง จากพระพยอมกัลยาโนครับ เกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ อยู่ในโลกทั้งทีต้องทำดีฝากไว้ จะตายไปทั้งที อย่าลืมเอาดีติดตัวไป จากหลวงปู่บุญกู้ อนุวัฒโนครับ อย่าเป็นคนโง่เห็นแต่ว่าความทุกข์เป็นปัญหาแม้แต่ความสุขมันก็เป็นปัญหาจากพุทธทาสภิกขุครับ การทำบาปไม่ว่าที่แจ้งที่ลับมันเป็นบาปเสมอกันหมดทำที่แจ้งก็เป็นบาปทำที่ลับก็เป็นบาปเพราะเราเป็นผู้ทำเองบาปเป็นของเราเองไม่ได้อยู่ที่แจ้งที่ลับจากหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนครับ อย่าคิดว่าเราเป็นศูนย์กลางของโลกของจักรวาลที่ทุกคนต้องคอยโอคอยพนอหัดเป็นคนไม่สำคัญของโลกดูบ้างไม่แบกก็ไม่หนักยึดมากทุกมากยึดน้อยทุกน้อยไม่ยึดก็ไม่ทุกข์จากธรรมะอินเทรนครับ ไม่ควรจะมุ่งแต่การชักชวนศาสนิกชนให้บริจาคเงินทองและวัตถุสิ่งของต่างๆให้แก่วัดโดยเอาสวรรค์มาเป็นเครื่องล่อการกระทำเช่นนี้อาจจะตีความว่าเป็นการขายบุญได้ บุญกุศลเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพของจิตใจ ที่คนแต่ละคนจะต้องสร้างขึ้นมาเองไม่ใช่สิ่งของที่ซื้อขายกันได้เหมือนสินค้าจากหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมครับ มันทำความดีเอาไว้เรื่อยๆเป็นนิสัยอย่าประมาทเมื่อถึงวันสุดท้ายของชีวิตแล้วเราก็จะไม่กลัวตายเพราะเรารู้แล้วว่าเมื่อตายแล้วจะไปอยู่ไหนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตายจากหลวงพ่อสุดชัยทันตมโนครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมคำคมธรรมะข้อคิดดีๆที่เป็นแสงธรรมนำชีวิตของพระอาจารย์แต่ละท่านที่เป็นเครื่องเตือนใจให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติและดำเนินชีวิตไปได้อย่างผาสุก ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้สาธุครับ ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ